เที่ยวจันทบุรี สอง วันหนึ่งคืนในงบหลักพัน กิจกรรมเพียบ ไปล่องแพดูเหยี่ยวแดงกินบุฟเฟ่แบบพุงกางที่บ้านยายโฮมสเตย์ที่พักสามารถขับรถมาถึงได้นะ ง่ายมาก ไม่ต้องนั่งเรือให้ยุ่งยากเลย พอมาถึงเขาก็จัดเสิร์ฟเซตอาหารกลางวันให้เลยแบบจุกๆ แต่ละอย่างคือจัดเต็ม รสชาติได้มาก feel คนจันทร์แท้ๆนะแก หลังจากนั้นก็เช็คอินเข้าที่พักกันเลยค่ะ ที่พักจะเป็น feel โฮมสเตย์บ้านไม้หลังเล็กกระทัดรัด แต่บ้านโล่งและโปร่งไม่อึดอัดตั้งอยู่ริมน้ำทุกหลังทำให้รับลมเย็นสบายแบบเต็มๆเลย วันที่ไปโชคดีมาก อากาศเย็นสบาย ส่วนภายในก็ตกแต่งง่ายๆ มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบ และที่นอนเขาสบายมาก หนานุ่ม ใช้ฟูกของสปริงเมดอย่างดีเลยนะ มีห้องน้ำในตัวสะดวกมากเลยแก และยังมีผ้าเช็ดตัวให้สะอาดห่อถุงอย่างดี ไม่ต้องพกมาเอง และตอนบ่ายเราก็จะไปล่องแพกัน แพของเขารองรับได้ถึง สี่สิบ คนเลยจ้ะ ใครมีเพื่อนหรือครอบครัวก็พากันมาได้เลย joy สุดๆ ตอนที่ล่องแพไปคือวิวและลมเย็นมาก เอาเท้าจุ่มน้ำน้ำนี่แบบเย็นฉ่ำมองบรรยากาศรอบๆนะเป็นป่าชายเลน และนี่เลยทุกคนไฮไลท์ที่มาวันนี้ คือเหยี่ยวแดงตัวใหญ่และใกล้มาก นั่งชมวิวไป สอง ชั่วโมงเขาบอกว่าน้ำลงจะมีทะเลแหวกด้วย fulfill มาก ล่องแพเสร็จแล้วก็มาต่อกันที่มื้อเย็นกันเลยค่ะ เป็นมื้อที่ตั้งตารอตั้งใจรอ ซีฟู้ดจัดเต็มแบบไม่อั้นเขามีปิ้งย่างซีฟู้ดด้วย พนักงานย่างให้เต็มเตา จะสั่งกี่รอบก็สั่งได้เลย คิดดูว่าอยู่ใกล้ทะเลจะสดแค่ไหนแก ปูตัวใหญ่ดูเลยว่าใหญ่พอๆกับหน้าเลย และตื่นมามื้อเช้าที่นี่เริ่มตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งถึงจะงัวเงียก็ต้องตื่นนะ เพราะมื้อเช้าเป็นสิ่งสำคัญ มีข้าวต้ม ข้าวผัดซาลาเปา แต่ที่อยากให้ลองคือก๋วยเตี๋ยวผัดเส้นจันทร์มันเจ้มจนแบบไม่ต้องปรุง หรือใครจะดื่มกาแฟโอวัลติน ก็มีมุมให้ชงเอง ผลไม้ก็มีนะ คือผลไม้ที่นี่เขาจะจัดเสิร์ฟตามฤดูกาล บอกเลยว่าทริปเดียวอิ่มท้อง ฟินกับธรรมชาติ พักผ่อนสบาย แถมยังเที่ยวง่ายๆ แต่สนุกทุกกิจกรรม เอาเป็นว่าวันหยุดสุดสัปดาห์ใครยังไม่รู้จะไปที่ไหนก็มาที่นี่เลยจ้ะ บ้านยายโฮมสเตย์จันทบุรี สามารถโทรสอบถามเพิ่มเติม หรือจองได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สาม สี่ สาม หก เก้า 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 เลยนะคะ ว่าแล้วก็จองโลด